สบายดีทุกคนสบายดีมาเก็ตมาเตงน้ำเม่าเด้อมาเก็ตมาเตงน้ำเม่าเด้อเตงพี่น้องมาเตงมาเตงเตงเตงมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินมเตงน้ำแม่าเด้อ nhảy thế là nhảy và khi nào mới mới con này con này nhảy đốt thể đốt và khi nào mới đốt thể đốt và tôi nói cái mi cái nồi tôi nói กเก็บมันเตงน้ำเมียเด,ด้อพี่น้องไม่อาจปลูกสตรอเบอรี่แจ็กซิมาร์หรือโบพี่น้องเอ้ยสตรอเบอรี่บ้านเฮาอากาศฮอดคือเมืองหนาวพี่น้องแจ็กซิมาร์หรือโบ,อบลองดูลองดู คนบกุดเซกดกระดิ่งแจงเตือนไม่อาจม่ด้ขอบใจหลายๆที่เขาชมใหลายๆที่เขาชมสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี lagi tahu boleh ini Sebaik ini, sebaik ini, ini, ini.